สวัสดีครับ พอดีวันนี้มีพี่ๆน้องๆบอกว่าถ้าเป็นของเครื่องรางล่ะ พอมีบ้างไหมครับ ผมก็เลย ไปแสวงหามาครับ แล้วก็ประกอบกับของตัวเองด้วยที่มีพอมีอยู่ครับ แต่ของผมมีน้อยครับอ่าก็เลย มีของพี่ๆน้องๆที่ฝากมาบ้างครับอ่าก็มาดูกันนะครับว่า จะ ของเครื่องรางเนี่ยมีมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ เราแบ่งปันกันเนาะก็มีของที่ช่วยน้องเขาซื้อมาจากตลาดมินเช่ามาจากตลาดมินก็มีครับ แล้วก็ที่ต่างๆอย่างสวนโลกนี้ครับ ผมเปิดไม่แพงนะครับนะเพราะว่า เอาราคาทุนก็บวกไปอีกร้อยสองร้อยโอเคนะครับ แบ่งปันกันเนาะนะครับ ก็รู้ครับ ดูเองนะครับ ผมผมก็ไม่มีความสามารถด้านนี้เลยพูดตรงเลยอ่ะ ยิ่งพระเนี่ยเพิ่งเข้ามาครับ แล้วก็เครื่องรางเนี่ยก็ ลองดูครับเผื่อ ชอบอันไหนนะฮะ เริ่มต้นด้วยครับเอาแบบนี่ก่อนเลยเสือครับ เสือไม่มั่นใจนะว่าเป็นของที่ไหนนะครับแต่เอามาจากสวรรคโลกสุโขทัยนะครับ ผมก็ในแนวนั้นแหละแล้วก็ผมเลี่ยมไปประมาณ แปดสิบบาทมั้งเนี่ยฮะ ตอนนั้นที่ซื้อมาผมว่าน่าจะประมาณสัก ผมเช่ามาสองร้อยบาทมั้งแล้วหรือสองร้อยถึงสามร้อยเนี่ยแล้วก็เลี่ยมกรอบอีก นะครับอันนี้พร้อมส่งก็ห้าร้อยบาทนะครับนี่ นะครับ เอ่อถ้าดูไม่ผิดเห็นที่บอกว่าเป็น ลูกศิษย์ของพระเกจิทั้งดังที่สร้างนะครับ นะครับแต่ว่าก็อยู่กับผมมานานเนาะ ก็หลายเดือนแล้วแต่ว่าก็ ก็มีบางเรื่องครับเรื่องราวผมว่าศักดิ์สิทธิ์นะ ศักดิ์สิทธิ์นะเพราะว่าผมเคยเอาไปคู่กับเสืออีกตัวนึงอะ แล้วเสือตัวนี้หลุดหลุดออกมาจากพวงพวงเฉยเลยครับ <laughs> หลุดมาได้ยังไม่รู้นะ นะครับก็ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับอ่าเสือตัวนี้นะครับนะฮะ ก็ลองดูนะครับถ้าสนใจนะครับ ต่อมาเป็นเบี้ยแก้ครับเบี้ยแก้นี้ไม่ ไม่รู้เลยครับว่ายังไงนะฮะ นี่ครับดูจากเชือกถักก็ ก็น่าจะโอเคอยู่นะนะครับ นี่ครับ เบี้ยแก้ตัวนี้นะครับ ก็ เปิดเท่ากันครับห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ พอทุนมาก็ น่าจะเกินนั่นแหละครับเนาะนี่ครับ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนะเบี้ยแก้นะครับนะเบี้ยแก้ ไม่รู้วัดไหนด้วยเนี่ย ครับ อันไหนได้มาแพงก็ ก็จะจะแพงหรือเท่าทุนหรือขาดทุนนะครับอาจจะมีกำไรร้อยสองร้อยบ้างเพื่อเอาไปทำบุญนะครับนะโอเค ก็ดูตามคลิปผมได้เลยนะครับอ่าแล้วก็ ไหนได้ถูกมาผมก็ถูกนะครับ อันนี้อ่ะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าที่วัดไหนนะ นะครับ นะครับแต่ว่ามีลงรักอย่างดีเลยนะฮะเนี่ยไม่รู้ว่า เห็นพิชิตสวรรคโลกบอกว่าประหลอดไม่มีแล้วหรือประมาณนั้นแล้ว อันนี้ก็สองร้อยบาทพร้อมส่งครับอ่าสองร้อยบาทพร้อมส่งครับ ค่าส่งว่าห้าสิบบาทแล้วเนาะก็แสดงว่า ร้อยห้าสิบบาทครับผมว่ายังศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ อืมนะครับ สองร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนี่นะครับได้เลยนะฮะ สำหรับเบี้ยแก้ ไม่มั่นใจว่าเป็นหลวงหลวงปู่บุญบ้างคงไม่ใช่มั้งครับ นะฮะถ้าพี่ดูแล้วเนี่ย คนที่แม่นมีข้อมูลก็จะได้เปรียบนะครับลองดูครับว่ายังไงฮะ นะครับซึ่งทุกทุกอย่างผมไว้ที่หิ้งพระหมดนะไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ นะครับชัวร์ครับ ต่อมาเป็นสิงห์ครับ สิงห์ไม่มั่นใจว่าเป็นหลวงพ่อแลหรือเปล่าเพชรบุรีราชบุรีนะฮะอันนี้ อันนี้คล้ายๆมากเลยนะครับเนี่ย สิงห์ตัวนี้ครับนี่ครับ ก็สวยแบบนะฮะ นะครับก็ห้าร้อยบาทพร้อมส่งครับพร้อมส่งครับนี่เลี่ยมมาให้เรียบร้อยนะฮะ ก็ไปจัดการได้เลยเนาะเนี่ย นะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแลหรือใครดูก็อันนี้มีสามขวัญมั้งครับเนี่ย สามขวัญนะครับ สามขวัญแน่ๆเป็นงาหรือเป็นกระดูกไม่มั่นใจน่าจะเป็นงาหรือเปล่านะครับนะฮะ นะครับ นะครับ ก็ท่านใดสนใจเครื่องรางก็ เอาไปได้ครับนี่อันนี้ครับ นี่ฮะ นะครับ ก็จะมีช่วงเครื่องรางด้วยเนาะผมก็อยากจะเพิ่มเพิ่มช่วงไปด้วยครับ จะได้แบบลอง ผมอาจจะซื้อซื้อผิดซื้อถูกมาหรือซื้อแพงซื้อ ถูกมาก็พี่ๆน้องๆช่วยช่วยให้ข้อมูลผมหน่อยเนาะผมก็มือใหม่นะครับแต่ว่า เนี่ยปล่อยก็ห้าร้อยครับง่ายๆนะครับทุกอย่างประมาณห้าร้อยบาทจะได้เคลียร์นะฮะ นะครับต่อมาเป็นโซนตะกรุดแล้วครับนะโซนตะกรุดอันนี้เป็น ไม่มั่นใจนะเขาบอกเป็นหลวงปู่ดูอ่ะ นี่ครับเหรียญเป็นหลวงหลวงปู่ดูวัดสแกนะ ครับ รู้เป็นน่าน่าจะใหม่แต่ดูจากดูจาก นิดน่าจะเป็นตะกั่วเก่านิดนึงฮะเนี่ยฮะ นี่ครับแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่า เก่าขนาดไหนนะครับ ไม่มั่นใจเลยครับอันนี้ องค์นี้ ชุดนี้ก็ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนกันครับพร้อมส่งเนาะ ตะกรุดหลวงปู่ดูนี่ครับพร้อมเหรียญนะ เหรียญน่าจะ ไม่รู้เหรียญเก่านะฮะแต่ว่า น่าจะทำมาใหม่นะ เนี่ย นะครับ ชุดนี้ก็ห้าร้อยบาทนะครับ อืมครับ โอเคครับแล้วก็นี่ครับอันนี้ก็ ตะกรุดไม่รู้ที่เหมือนกันนะอันนี้ครับ เป็นเชือก เชือกกระสอบถักนะครับเนี่ยนี่ครับ ทั้งในเป็นทองแดงนะครับ นะครับ นี่ครับก็เปิดห้าร้อย ห้าร้อยบาทเหมือนกันครับ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนกันนะครับ ใครมีความรู้ก็ ช่วย ช่วยบอกหน่อยนะครับแต่ว่าผมไม่มั่นใจวัดไหนนะนี่ นะครับ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยฮะเดี๋ยวให้ดูครับว่าความยาวมันเท่าไหร่นะ ความยาวน่าจะประมาณ นี่ครับเดี๋ยววัดให้ดูเนาะนี่ครับ แปดเซนฮะหรือประมาณสามนิ้วฮะ สามนิ้วนิดๆหรือแปดเซนนั่นเองนะครับนี่ครับ ข้างในเป็นทองแดงนะฮะ ประมาณสามสี่ขดฮะ อ่าสี่ห้าขดนะครับโอเคนะครับ ก็เอ่อนี่ก็ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับแค่ความเก่าก็คุ้มแล้วฮะ นะครับ ครับ ต่อมานะครับเป็นตะกรุด ไม่มั่นใจนะ ว่าแถวกำแพงเพชรหรือเปล่าฮะ นี่ครับ เขียนว่ากุตโลกุตโลแต่ไม่ไม่ไม่มั่นใจนะ หรือของหลวงพ่อรวยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เท่ากันครับห้าร้อยบาทพร้อมพร้อมส่งครับพร้อมใส่กรอบงี้ไปเลยเนาะครับ นี่ครับแต่แต่ตกควายก็ตรงนี้ <laughs> ก็ช่วยช่วยไม่ได้เพราะผมไม่ไม่มีความรู้ครับนะฮะ ผมไม่มีความรู้จริงๆฮะผมก็ อันไหนชอบชอบมาก็ก็เช่ามานะครับนะครับ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งครับอ่าครับ นี่ครับ ที่เหลือนะครับที่เหลืออันละพันนะฮะนี่ เพราะว่าเช่ามาแพงเช่ามาหลายร้อยมากครับนะฮะ เริ่มต้นด้วยนี่แหละครับไม่รู้ที่จริงๆครับ ไม่รู้ที่จริงๆครับนี่ แต่ดูจากเขาไปอัดกรอบมาน่าจะเคยเลี่ยมทองมาก่อนนะ แล้วก็นี่ลงรักอย่างดีเลยอ่ะเนี่ย ลงรัก อันนี้พันหนึ่งนะครับ เลี่ยม เลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ เป็นตะกั่วหรือเปล่านะครับ หลวงปู่ศุขหรือเปล่านะครับไม่มั่นใจเลยครับนะฮะ ก็วัดดวงไปครับ หนึ่งพันบาทนะฮะนี่เช่ามานะครับ <laughs> เช่ามานะฮะ ไม่ไม่รู้ที่จริงๆฮะก็พันหนึ่งนะครับเนี่ย พันหนึ่งนะครับตะกรุดอันนี้สวยครับสวยให้ดูใกล้ๆนะฮะนี่ สวยงามนะครับ เชือกถักก็ ลงรักรักไม่รู้รักจีนหรือรัก ออกแดงๆด้วยครับนี่นี่นี่ อาจจะถ้าใครรู้ที่เผลอเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับอันนี้ไม่ชัวร์นะครับ เชือกเป็นการถักมาอย่างดีครับเนี่ย นี่ครับหนึ่งพันบาทนะครับ ถูกหรือแพงไปก็ลองดูครับ นี่ตะกรุดอันนี้ครับหนึ่งพันบาทเนาะครับ อ่าต่อมาหนึ่งพันเหมือนกันนะฮะหนึ่งพันเหมือนกันแป๊บนึงเนาะ โซนตะกรุดเนี่ย หนึ่งพันเหมือนกันก็เป็น นี่เลย เขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อพิษวัดขมังแต่ว่า ผมดูจากเนื้อแล้วเนี่ยก็น่าจะใหม่ น่าจะเป็นลูกศิษย์มั้งครับแต่ลักเนี่ยเก่ามากเลยนะเนี่ย อันนี้ผมไม่ชัวร์นะแล้วก็มีตรงนี้มีมีรอยจานด้วยนะ นี่ ก็ก็ไม่กล้าแกะไม่กล้าผ่ามาดูนะครับ แต่ดูจากลักที่เก่าแน่นอนครับเนี่ย ซื้อ ดอกนี้ จัดมาเกินพันนะครับแต่ว่าก็ ก็พันหนึ่งฮะอ่าเราจะได้เข้าใจง่ายๆนะ ครับ เขาเรียกว่าชุดแรกก็จะเป็นครูแล้วหน่อยนะครับ เกแทนอันนี้ไม่ทราบจริงฮะนะครับ นี่ครับก็เอาไว้เอาไว้ที่เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไว้ที่ พระบูชานะครับนี่เอาไว้หิ้งพระตลอดนะฮะ นี่ครับแต่ลายเป็น แต่ถ้าโซนแบบทองเหลืองข้างบนหุ้มด้วย ตะกั่วอย่างนี้หรือ น่าจะเป็นหลวงพ่อพิษนะฮะ หรืออาจจะเป็นศิษย์ของท่านอันนี้ไม่มั่นใจนะครับพันหนึ่งนะครับเราก็ ให้ดูความเก่านี่เลยนะครับ หนึ่งพันบาทนะครับปิดมาได้นะครับ นี่ครับ โซนที่เป็นตะกรุดนะฮะ ทำให้แล้วครับตามความเรียกร้องนะครับตะกรุดนะฮะ มีคนบอกว่าให้ไปที่วัดหลวงปู่สุขให้ด้วยครับได้เลยครับเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวรถกำลังสั่งรถมานะครับรถที่ติดแก๊สนะครับตอนนี้ เพราะว่าถ้าเอารถ ธรรมดาไปเนี่ยโหกิโลสามสี่บาทนะครับนี่ผมสั่งรถติดแก๊สมารถรถเก่าๆมือสองนะครับ ก็สามารถเดินทางไปเช่าหลวงปู่หมุนได้ ตรงนี้ได้ก็ขอเวลาเซ็ตรถแป๊บหนึ่งฮะก็จะ เสาร์อาทิตย์ก็จะไปได้ครับ ต่อมาครับอันนี้ก็ อ่า อันนี้เมื่อกี้พันเนาะ อันนี้ขอสักพันสามนะครับ ไม่มั่นใจเลยครับอันนี้ โซนหลวงพ่อพิษเหมือนกันมั้ง นี่ฮะเป็นตะกั่วหนาเก่ามากเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ดูครับมี มีลงอักขระไว้ด้วยครับเนี่ยถ้าถ้าเห็นนะฮะนี่นี่ หนักนะครับ ใช้ได้นะฮะความยาวประมาณเท่าไหร่ ประมาณสามเหมือนกันครับสามนิ้วเนาะ สามนิ้วประมาณนี้ประมาณนี้ เจ็ดเซนกว่าเกือบเกือบเจ็ดเซนครึ่งแล้วประมาณสามนิ้วครับ สามนิ้วฮะ นี่แหละครับให้ดูใกล้ๆนะ อันนี้ก็ซื้อมาแพงครับ แต่ว่าก็ลองดูครับเพราะว่า ผม พระยังไม่เก่งเลย อันนี้ก็แน่นอนครับเครื่องรางเนี่ย ถ้าพี่ๆดูแล้วเนี่ยพันสามไม่แพงนะครับสำหรับ ค่าความเก่าขนาดนี้เนี่ยผมก็ไม่ไม่ไม่ได้บวกแพงนะครับรวมส่งด้วยด้วยนะครับเนี่ยรวมส่งด้วยนะ อันนี้ก็ขอค่าน้ำมันนิดนึง <laughs> ขอค่าน้ำมันนิดนึงนะครับเป็นมือใหม่ด้วยนะฮะนี่ครับ นี่ครับ ถ้าใครดูเอาไปปล่อยเป็น ไม่ ผมว่าจะเก่ามากเลยนะเนี่ย อืม เก่าจริงครับโอ้ ตะกรุดชุดนี้นะฮะ โอเคครับก็พันสามนะครับ อ่าแล้วก็ นี่ครับพันสามเนาะ นี่ก็พันหนึ่งพันหนึ่งเหมือนกันครับ คุ้มนะตอนนั้นห้าร้อยบาทหมดเลยครับ ตอนนั้นอย่างอย่างละห้าร้อยบาทครับยกเว้น อันนี้สองร้อยบาทเองพร้อมส่งเลยนะ นี่ อันไหนได้มาถูกก็ถูกครับสองร้อยบาทตอนนั้นห้าร้อยบาท ตะกรุด อันนี้ก็ห้าร้อยนะอ่าห้าร้อย ยกเว้นโซนบนเนาะโซนบนเนี่ย โซนบนเนี่ยอันนี้ก็ พันหนึ่งครับพันหนึ่ง อ่าอาจจะเป็นหลวงพ่อพิษหรือศิษย์หลวงพ่อพิษนะ อันนี้ก็พันหนึ่งเองครับอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อสุขหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับผิดขออภัยนะ อ่าครับแล้วก็ ดอกนี้พันสามร้อยบาท นะครับ พันสามร้อยบาทเป็นตะกัวครับ มีจานเต็มเลยนะฮะ น่าจะเก่าอยู่แล้วครับพันสามนี่คุ้มมากเลยนะครับบอกไว้เลยนะฮะ ก็ ถือโอกาสครับช่องช่องใหม่ก็ยังยังไม่แพงความรู้ก็ยังไม่มีครับเพราะฉะนั้นก็ พี่ๆอยากจะปิดมาก็ ไลน์อยู่ด้านล่างครับแอดไลน์มาโทรมาก็ได้ครับนะพร้อมส่งวันนี้นะฮะนะครับ ลองดูครับผม อ่าผมส่งได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะฮะนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ